สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเขาศาลาครับ ตอนนี้เรา พาคุณผู้ชมมาที่ ตรงศาลเจ้าแม่นะครับ เกษณีนะครับวันนี้ ก็จะพาคุณผู้ชมไหว้นะครับบท สรรเสริญพระแม่เกษณีนะครับก็มีอยู่ว่า โอ้พระแม่ เกษณี มหาราชินีเขาศาลา องค์ศักดิ์สิทธิ์ ทรงฤทธา มหาศาลประทานพร ด้วยบุญ บารมีที่สั่งสม ขอประนมกร ไหว้วันทา กราบกรานแทบพระบาทา โปรดเมตตาให้ลูกสมหวังดังใจเทิน ครับ คำแนะนำจากพระอาจารย์ก็คือ การนำน้ำนะครับมาถวายท่านนะครับโดยที่ นำน้ำเนี่ยน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเนี่ย เทลงบนฝ่ามือของ อ พระแม่เกษณีนะครับแล้วก็ ขอสิ่งใดก็จะ สมหวังดั่งใจหมายนะครับ ทั้งที่ผมมาก็จะมี นะครับประชาชนผู้เลื่อมใสนะครับก็นำ น้ำนะครับนำผลไม้นะครับ นะครับมาถวายท่านรวมถึงเครื่องแต่งตัวนะครับ ของผู้หญิงนะครับมานำถวายท่านแล้วก็มีชุด นะครับเชื่อกันว่า ถ้าหากว่ามากราบไหว้ขอพรท่านนะครับ ทำสิ่งใดก็จะ ประสบความสำเร็จดังใจหมายนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะไปขอนะครับก็จะนำน้ำนี่แหละ นะครับไป รดตรงมือท่านแล้วก็ นำน้ำนั้นนะครับมา ประพรมนะร่างกายใบหน้านะครับเพื่อให้เกิด สิริมงคลนะครับ พระแม่เกษณีนะครับก็ท่านก็อยู่ที่ วัดเขาศาลานะครับแห่งนี้นะครับ หากว่ามีโอกาสมาที่วัดเขาศาลา มาลอด ท้ององค์พญานาค ที่ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในอีสาน แล้วก็มาขอพรพระแม่เกษณีเสริมมงคลชีวิตทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ อี พี นี้นะครับ วัดเขาศาลานะครับพระแม่เกษณีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ